ไม่มันก็แค่นี้แหละ รถ
ท่อเดิมเนาะ
ท่อเดิมอะไรเดิมอ่ะนี่แหละ
น้ำมันหยุดตรงไหน
บุญหอเปลี่ยนท่อใหม่เลยเด้อ ไหนดิ
น้ำมันหยุด ตราแล้วผมกินฝานี่เสือเรือนี่เรือนี่
โอ้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวนะ
อัดกาวใหม่
เออเอาไหม
ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้จริงไหม
ตรงนี้แหละบุญหอยัง ประเก็นบุญหอ
กลมได้ใส่ไหม
ไม่ได้ใส่ก็อัดกาวก็ได้
ใส่แล้วดิ
เอากุญแจ
บลูทูธ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
มือมากัดรีวิวเจ้าตัวออยเลยยาสกัด
53 มิล Wave100เรามีจำหน่ายนะฮะ ติดแล้วนะครับวันนี้ เหลือท่อนะครับต้องเก็บงานอีกหลายๆอย่างนะครับ
เริ่มอัดกาว
ถอดหรือยัง
นี่ไหมนี่ใช่ไหม
ไหนเอามาดูนี่ไงช่างใหญ่โอ้ย
ใส่กลมมั้ง
ใส่เลย ไหนเอาให้กุ้งดูนี่
ใส่เลย
ทับไปเลยทับไปเลยไป
เช็ดก่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อน
ไม่ต้องเช็ดหรอกทับไปเลย จู
มือถือดู
ไปใส่เลย
ผ้าเอาผ้าจับมา
ไหนอะไรคือร้อนเอามาดู ไหนร้อนไหนร้อนที่ไหน
ก็ได้
มันคือร้อนอะไร
ไม่ร้อนก็ได้ไม่ร้อน
โอ้ขนาดมือเห็นไหมมือยัง
โอ้ร้อนแล้ว
เห็นให้ฟิลดูอ่ะ
ไหนร้อนไหม ไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนก็ใส่ไปว่ะ
เธอตู้บางทีมันกินเรื่องโทโมอ๋อมีครับมาดูเอา
สตาร์ทติดแล้วนะครับ
ตลอดเลย
นี่ช่างบุญหอนะครับเพิ่ม cc นะครับจาก100เป็นเท่าไหร่ฮะฟิว เป็นเท่าไหร่
ไม่รู้
<laughs> ฟิวไม่รู้53นะฮะ
จับ จับ ยุงตกจับ
การจะขันแรงแค่คลิปหนึ่ง
บักขันขันโปะ
ขันโปะ
ขายคันละ 2,000
เดี๋ยวยากุ้งทำให้ อ่ะเบาๆนิดเดียว
ได้ไหม
พอได้เปลี่ยนแคมไหมนี่
ทำไงเนี่ยรถรุ่นนี้
เอามันต้องแคมลูกหนึ่งสิ แคมบ้านอากุ้งมีเด้อ ตั้มบางพลีเดี๋ยวเอามาให้พรุ่งนี้เด้อ ตั้มบางพลี Wave 100โอ้
เงียบ
อันนี้เหมือนเสียงโซ่ดังนิดหนึ่ง เสียงโซ่ดังนิดหนึ่งได้นี่
ตั้งโซ่อ่ะ เขาตั้งโซ่ที่เราถอด
ไปถอดมาสลิ
ไม่ต้องตั้งโซ่เราเล่นนะสิตั้งไง
ก็นั่นแหละ
ตั้งตรงไหนอ่ะ ให้ตั้งตรง
ใส่สปริง ใส่สปริง
ไม่ต้อง
เอ๊ะดันนั่นเลย
ดันอะไร
ใส่สปริงเหรอสปริงเบรกหลัง
นั่นน่ะอนุบาลโจรอะ
ไม่ต้องไล่น้ำมันมานี่
กันหนูให้
นี่เบอร์ 10 นี่
ข้างๆนี่น่ะ
เบอร์ 10นี่มา
เบอร์ 10อะออกมาแล้ว ก็ยิงเข้าไป
ไล่น้ำมันให้
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
นี่
เบอร์ 10
นี่
ตรงนี้น่ะ
เบอร์ 10อ่ะ
แล้วก็ยิงพ่นเข้าไป
คลายเลยคลายหลวม ไม่ต้องยิงเลยคลายมา
โอ้
เธอคุยบันรถออก
ไม่ออก
เถียงอาจารย์แล้วครับ
เอาเบอร์10ดีๆก็ได้
รุ่นโจ้ยครั้ง รุ่นโจ้เลยรุ่นโจ้ได้มูล
นะครับภาษาต่างประเทศออกแล้วนะครับ
เบอร์ 10จริงไหมนี่
เถียงอาจารย์แล้วครับ
เอามูลเอาวางมาวาง
แม่คลาย
คลายรวมอีกคลายรวมเลย
เอาลูกบล็อกเอาลูกบล็อกก็ได้
รวมเลยรวมอีกรวมอีก พอตัดเครื่อง ไม่ต้องยิงน้ำมันทุกวันนี้เยี่ยม รถนี่สกัดจึ๊บเลย แต่สุดท้ายนี่ เอาปล่อยลองปล่อยไปเลยมันดังนี่
นี่มันแรงอัดเกินมันเสียงดัง
อ่ะ บุญหอลองรอบนึง
เอาหอทดสอบ
แต่ที่นี่ขี่สบาย
นิ่มนิ่ม แต่จางเวียนิ่มเจียงจางเวียนเธอนิ่มเจียง
เอาอนุสุถามอาจารย์ชายวะเนาะอาจารย์ชาย
นี่รถรุ่นเดียวกันกับของผมนี่
แรงเนี่ย แรง
เหมือนเดิมไม่รู้อันนี้ก็เดิม แรงกว่าเดิม
มันก็ต้องดีกว่าเดิมแหละเว้ย
ไม่ใช่ช่างใจ
เราอยู่คันมัน
อ่ะ
จริงๆ
โอเคพรุ่งนี้ก็ค่อยเก็บงานเก็บการต่อ บุญหอเหลืออะไรเหลือท่อใช่ไหม ท่อแคม แค่นั้นคาบูไม่เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนขบวนด้วย
คาบูบางทีด่ากัน125เลย
ครับ ครับ ไม่ใช่
เอ๊ะบะเด็ดบะสเรนี่
นี่
ลงตัว
อ๋อเอา
53
125
คิดเธอเมื่อ125ลงตัว
ยาลองขับไหม
แต่อันนี้เดือดคมที่นั่นแต่บา
กับยาวายด้วยนะเสีย
เพิ่ม cc นะครับช่างบุญหอนะครับ53 มิลนะครับ Wave 100S 2005 ตูดแหลมนะครับ
แม่บอลคำก็เป็นคำเป็นลูกคอ
โอเคนะครับวันนี้ก็
เหมือนกันครับ ไม่ใช่เหมือนกันเลย
นั่นแหละ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็มี
มันตรงนี้ให้กัดไม่กัด นั่นมันกัดตรงกางเกง
อะไรมา ให้ดูใหม่ๆก็จะอัปเดตนะครับท่อนี่ครับช่างบุญหอเล็งไว้แล้วนะครับ บุญหอพรุ่งนี้ไปเอาแคมที่บ้านอากุงเด้อ ตั้มบางพลี
บะดาเตียน
อ้าวก็แค่แคมนิดเดียวเอง
นู้ดาจากมล
สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ
ดาจากมล
สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยดิ